ติดตาม 3 นาทีกับอัยการแผ่นดินในวันนี้นำเสนอตอนการรับบุตรบุญธรรม โดยนายวิทยวัฒน์ศรีขวัญนิติกรปฏิบัติการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สวัสดีครับ เมื่อประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และประชากรส่วนใหญ่เริ่มมีบุตรน้อยลง แนวคิดในการรับบุตรบุญธรรมจึงเป็นทางเลือกหนึ่งในสังคมปัจจุบัน การจดทะเบียนรับผู้เยาว์เป็นบุตรบุญธรรมจะมีผลในทางกฎหมายคือทำให้ผู้เยาว์ที่เป็นบุตรบุญธรรมกับบิดามารดาเดิมขาดความสัมพันธ์ในการใช้อำนาจปกครองตามกฎหมายและก่อให้เกิดความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ระหว่างผู้เยาว์ที่เป็นบุตรบุญธรรมกับผู้รับบุตรบุญธรรมขึ้นมาแทนที่หลักเกณฑ์ในการขอรับผู้เยาว์เป็นบุตรบุญธรรม 1. ผู้ขอรับบุตรบุญธรรมต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปี 2. ผู้ขอรับบุตรบุญธรรมต้องมีอายุแก่กว่าผู้ที่จะเป็นผู้เยาว์อย่างน้อย 15 ปี 3. ผู้ขอรับบุญธรรมต้องเป็นผู้ที่ไม่ต้องห้าม ในการเป็นผู้ปกครองของผู้เยาว์ ได้แก่ผู้ซึ่งศาลสั่งว่าเป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถ ผู้ซึ่งเป็นบุคคลล้มละลายผู้ซึ่งไม่เหมาะสมที่จะปกครองผู้เยาว์ผู้ซึ่งมีหรือเคยมีคดีในศาลกับผู้เยาว์ผู้บุพการีหรือพี่น้องร่วมบิดามารดาหรือร่วมแต่บิดาหรือมารดาของผู้เยาว์ ผู้ซึ่งบิดาหรือมารดาที่ตายได้ทำหนังสือระบุชื่อห้ามไว้มิให้เป็นผู้ปกครอง 4. ต้องได้รับความยินยอมในการรับบุตรบุญธรรมโดยได้รับความยินยอมจากบิดาและมารดาของผู้เยาว์หรือในกรณีที่บิดาหรือมารดาคนใดคนหนึ่งตายหรือถูกถอนอำนาจปกครองต้องได้รับความยินยอมจากมารดาหรือบิดาของผู้เยาว์ซึ่งมีอำนาจปกครอง หากผู้เยาว์มีอายุไม่ต่ำกว่า 15 ปีผู้เยาว์นั้นต้องให้ความยินยอมด้วย หากผู้ขอรับบุตรบุญธรรมมีคู่สมรสคู่สมรสดังกล่าวต้องให้ความยินยอมด้วย อัยการคุ้มครองสิทธิ์จะเข้าไปมีบทบาทในการให้ความยินยอมในส่วนของบิดามารดาของผู้เยาว์ในกรณีไม่มีบิดามารดาของผู้เยาว์ที่มีอำนาจในการให้ความยินยอมหรือ มีแต่บิดาหรือมารดาคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคนไม่สามารถแสดงเจตนาให้ความยินยอมดังกล่าวได้ หรือบิดามารดาไม่ให้ความยินยอมนั้นและการไม่ให้ความยินยอมนั้นปราศจากเหตุผลอันสมควร และเป็นปฏิปักษ์ต่อสุขภาพความเจริญหรือสวัสดิภาพของผู้เยาว์ นอกจากมารดาหรือบิดาหรือผู้ขอรับบุตรบุญธรรมสามารถร้องขอต่อศาลได้แล้วกฎหมายยังกำหนดให้อัยการคุ้มครองสิทธิสามารถทำหน้าที่ในการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตแทนการให้ความยินยอมของบิดามารดาดังกล่าวได้ เพื่อให้ผู้ขอรับบุตรบุญธรรมสามารถนำคำสั่งศาลไปประกอบการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมได้ต่อไป หากท่านมีปัญหาหรือข้อสงสัยทางกฎหมาย สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่ใกล้บ้านของท่าน หรือโทรศัพท์สายด่วนหมายเลข 1157 สวัสดีครับ